เฮ้อท่านผู้ชมก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมคลิปนี้กันนะครับผมผมอยากให้ท่านผู้ชมมาดูนี่ก่อนอันนี้คือจำนวนคนดูผมนะครับผมคือไม่ได้ติดตาม เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่านผู้ชมคิดดูเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเลือกทั้งหมดเลยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมอยู่กับผม อยู่กับผมเฉย อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม PATTHIKORNXD นั่นเองและเรามาอยู่กันใน map King Piece กันเช่นเคยนะครับผมเนาะอ่าก็วันนี้นะครับผมจะนำผู้ชมมาหา วิธีการสอนรับสามดาบนั่นเองนะครับผมสามดาบโซโลนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็สำหรับวิธีการเอาสามดาบนะครับผมให้ท่านผู้ชมทำตามผมเลยแล้วกันเนาะให้ท่านผู้ชมนะครับผมบินมาดูนี่นะอันนี้คือเกาะโลกเท้าเกาะแรกนะครับผมให้ดูเฉียงๆดีๆนะครับผม อยู่ตรงนี้เลยจะเป็นเกาะคล้ายๆเกาะซอมบี้ในนั้นอะใน Blox Fruits นะครับผมแต่ไม่ใช่ให้เราบินไปเลย ต้องเกาะนี้เท่านั้นนะครับผมเกาะอื่นทำไม่ได้นะเออเพราะมันจะมีจุดรับ quest นะครับผมจุดรับ quest อยู่ที่เกาะนี้แหละนะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเรามาถึงเกาะนี้กันแล้วนะครับผมให้เรามานี่เลยมาทำการรับ quest ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม อ่านี่เลย กดรับไปครับนี่ เขาจะให้เราทำการหาเพชรสามก้อนนะครับผมบอกเลยนะก่อนที่จะทำ quest เนี่ยต้องมีเงินเตรียมไว้ก่อนนะครับผมประมาณล้านหน่อยๆเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะไปบอกจุดการรับเพชรกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมก็ต้องหาเหมือนกันนะครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมเนี่ย อ่ะ นี่นะครับผมสำหรับจุดแรกเลยนะครับผมคือตรงนี้เลย เราดูจากทางด้าน quest ตรงนั้นมารับตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะกดมา เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งเม็ด เม็ดต่อไปนะครับผมมันจะอยู่หลังเสาหินพวกเนี้ย ปึ๊บ น่าจะเป็นเสาอันนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงครับผมเสาใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมอันนี้เรามาดูด้านหลังระวังตกนี่เรียบร้อยนี่คือจุดที่สองที่เราจะหาเพชรเจอนะครับผม จุดนี้เลย ปึ๊บ อ่าอันนี้คือเพชรเม็ดที่สองนะครับผมแล้วส่วนเม็ดที่สามจะอยู่ด้านบนนี่ เดี๋ยวนะเออเออเออ เห็นไหมนะอ่านี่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 ด้านบนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ต้องหาทางขึ้นกันก่อน เดี๋ยวนะ กระโดดขึ้นไปเลยครับผมกระโดดขึ้นไปเลย นี่เลย นี่เลยนะครับผมจุดที่สามเนาะ แล้วเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรามาเออเออ ตกให้เรามาตรงนี้เลยนะครับผมเห็นท่านผู้ชมจะเห็นมา มุมกล้องอาจจะเออเออหน่อยนะครับผม นี่เลย อ่าจุดนี้แหละนะครับผมเป็นจุดขายดาบนั่นเอง ตรงนี้เลย เรามากดรับเลยนะครับผมกดซื้อ I have cool sword sale อ๋อต้องล้านห้าเลยนะท่านผู้ชม เป็นสามดาบนะครับผมล้านห้าอันนี้เงินผมไม่พอนะครับผมนี่เลย not enough belly โอเคก็คลิปนี้ผมก็แค่ท่านผู้ชมมาสอนหาดาบนั่นเองนะครับผมก็มีแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับฮาคิสังเกตนะครับผมนี่เลยให้เรามาที่เกาะสกายเปียนะครับผมแล้วดูมองหาตึกสีฟ้านี้นะครับผมมันอยู่ใต้ทุยมันจะอยู่ใต้ตึกเลยนะครับผมนี่เลย อ่า น่าอย่างเออให้เรากดซื้อนะครับผมจะใช้เงินจำนวนหนึ่งล้านบาทนั่นเองเราจะได้ฮาคิสังเกตแบบนี้เลยนะครับผม อ่านี่เลยเรามาดูกันว่าจะหลบได้ประมาณกี่ครั้งนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวนะ แบ่ง หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะเจ็ดครั้งนะครับผมประมาณเจ็ดแปดครั้งนั่นแหละนะครับผมเออ ก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เออเออกด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายครับผมเจอกันจุกรู